สารคดีชุดนี้ จัดทำขึ้นด้วยจุดประสงค์เพื่อเป็นการเผยแผ่แก่สาธารณชนทั้งหลาย ที่ใฝ่รู้ถึงที่มาของเรื่องราว พระโพธิสัตว์อวโลกิเตศวรกวนอิม ในพุทธนิกายมหายาน การเรียบเรียงบทบรรยายของสารคดีชุดนี้ มิได้มุ่งเน้นให้เป็นตำราเป็นหลักฐานทางการศึกษาแต่ประการใด เป็นการนำเสนอเรื่องราวจากคัมภีร์ต่างๆของฝ่ายมหายาน ที่มีท่านผู้ทรงคุณวุฒิหลายท่าน ได้แปลเป็นภาษาไทยไว้มากมายหลายตำราด้วยกัน นำมาถ่ายทอดสู่พุทธศาสนิกชนในอีกแนวทางหนึ่ง ซึ่งมีทั้งภาพและเสียง ตลอดจนทิวทัศน์ที่สวยงาม ซึ่งเป็นที่ประดิษฐานประติมากรรม ขององค์พระโพธิสัตว์อวโลกิเตศวร หากท่านผู้สนใจศึกษาในรายละเอียดของสาระเรื่องราวเหล่านี้ โปรดศึกษาได้จากตำราที่มีอยู่หลายสำนวนหลายภาษา ตามที่ท่านผู้ทรงคุณวุฒิได้เรียบเรียงไว้เป็นหลักฐาน สารคดีชุดนี้ มุ่งเน้นแต่ประวัติความเป็นมาของพระโพธิสัตว์อวโลกิเตศวรกวนอิม แต่พอเป็นสังเขป และมิได้เจาะจงไปในลัทธิพิธีกรรมของสำนักหนึ่งสำนักใดเป็นการเฉพาะ คัมภีร์พุทธศาสนาฝ่ายมหายาน มีพระสูตรอยู่บทหนึ่ง เป็นที่นิยมสวดบูชาพระโพธิสัตว์ มีชื่อเรียกว่า มหากรุณาธารณีสูตร มีความหมายโดยสังเขปว่า ขอนมัสการพระรัตนตรัย มีพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ เป็นที่พึ่ง ขอนอบน้อมพระอริยอวโลกิเตศวรมหาโพธิสัตว์ เป็นที่พึ่ง ขอนอบน้อมพระมหาโพธิสัตว์อันทรงมหากรุณาจิตธารณีนี้ ซึ่งสรรเสริญพลัง พระเดชพระคุณ ประทานความสมบูรณ์ในสิ่งที่ปรารถนาเป็นรัศมี แสงแห่งมหากรุณาที่สมบูรณ์บริสุทธิ์ เป็นพระเดชที่บรรดาภูตผีปีศาจไม่สามารถชนะได้ องค์ผู้มีธรรมนี้ ไม่ตกอยู่ในความหลงของอวิชชา กิเลส ไม่ตกอยู่ในโลกแห่งความลุ่มหลง เป็นมหาโพธิสัตว์ ที่พานำไปยังโลกอันสว่าง ที่แสดงออกมาเหนือไปจากโลกวิสัย เป็นโพธิสัตว์ที่ทรงพลังบุญวาสนาที่ยิ่งใหญ่ พระมหาโพธิสัตว์องค์นี้ มีพระนามว่า สหัสพุชะ สหัสเนตรอวโลกิเตศวรเหตุการณ์หนึ่งในมหากรุณาธารณีสูตรกล่าวว่า สมัยหนึ่ง พระพุทธองค์ได้เสด็จไปประทับณวังของพระโพธิสัตว์อวโลกิเตศวร ยังเกาะแห่งหนึ่งในทะเล ทิศใต้ของประเทศอินเดีย มีชื่อเรียกว่าโปตละ ห้อมล้อมด้วยเหล่าเทพบุตร เทพธิดา ยักษ์ นาคครุฑ และพระโพธิสัตว์มากมาย พระโพธิสัตว์อวโลกิเตศวรได้บันดาลให้เกิดแสงสีทองสว่างไปทั่วในมหาโลกธาตุทั้งสิบทิศ มีพระโพธิสัตว์องค์หนึ่ง กราบทูลถามพระพุทธองค์ถึงที่มาของสิ่งมหัศจรรย์นี้ว่า เกิดจากฤทธิ์อำนาจของท่านผู้ใด พระพุทธองค์ตรัสว่า ดูก่อนกุลบุตร ในที่ประชุมนี้ มีพระโพธิสัตว์องค์หนึ่งชื่อว่า พระอวโลกิเตศวร เป็นผู้ทรงพระเมตตากรุณาโปรดสัตว์นับด้วยอสงไขยอันประมาณมิได้ มีความแก่กล้าช่ำชองในพระธารณี เพื่อยังสรรพสัตว์ให้บรรลุบรมสุข เป็นผู้แสดงมหิทธิฤทธิประภาโอฬารนี้ เมื่อพระพุทธองค์ตรัสแล้ว พระโพธิสัตว์อวโลกิเตศวรลุกขึ้นจากที่ประทับ ประนมหัตถ์กราบทูลต่อพระพุทธเจ้าว่า ในอดีตนับอสงไขยไม่ถ้วน เมื่อยังเป็นพระโพธิสัตว์ขั้นปฐมภูมิ ได้รับฟังพระมหากรุณาธารณีจากพระพุทธเจ้าเพียงครั้งเดียว ก็ได้สำเร็จเป็นพระโพธิสัตว์ชั้นที่แปด และกล่าวเป็นสัจจะอธิษฐานบารมีต่อหน้าพระพุทธองค์ว่า ถ้าในอนาคตข้างหน้า ข้าพระพุทธเจ้าจะสามารถสร้างประโยชน์และความสุขให้แก่สรรพสัตว์ทั้งหลายแล้ว ขอให้ข้าพระพุทธเจ้า จงมีพันหัตถ์พันเนตรในบัดดล เมื่อกล่าวคำอธิษฐานจบลง ก็บังเกิดมีพันหัตถ์พันเนตรขึ้นในทันที พร้อมทั้งเกิดแสงสว่างและการหวั่นไหวขึ้น ในอนันตจักรวาลทั้งสิบทิศ แล้วพระองค์ ก็ประนมหัตถ์ขึ้น แผ่จิตที่เปี่ยมไปด้วยมหากรุณาเมตตา สวดมหากรุณาธารณีสูตร ให้ที่ประชุมรับไว้ นำไปปฏิบัติและถ่ายทอดเพื่อช่วยเหลือสรรพสัตว์ต่อไป ปฐมเหตุของการแตกฝ่ายแตกลัทธิระหว่างเถรวาทและมหายานนั้น ความเดิมมีอยู่ว่า เมื่อพุทธกาลล่วงแล้วราวหนึ่งร้อยปี มีภิกษุคณะหนึ่งเรียกว่าวัชชีบุตร อันหมายถึงกุลบุตรชาวแคว้นวัชชี อยู่ณเมืองเวสาลี ได้มีความคิดขัดแย้งในพระวินัยสิบประการที่พระพุทธเจ้าทรงบัญญัติไว้ อาทิ ห้ามฉันอาหารนอกเพล ห้ามรับเงินทองทรัพย์สินอื่นๆและอีกหลายประการ และได้ถือเอาคำของพระพุทธองค์ที่ตรัสไว้ณที่ประชุมสงฆ์ก่อนที่จะเสด็จดับขันธปรินิพพานว่า ข้อบังคับเล็กน้อยบทใด ที่พระองค์ทรงบัญญัติไว้หากไม่สะดวกที่จะปฏิบัติ ก็ให้แก้ไขได้ จึงเป็นข้ออ้างที่พระภิกษุกลุ่มนี้ยกขึ้นมาขอแก้ไขต่อที่ประชุมสงฆ์ ครั้งนั้น ผู้เห็นด้วยก็มี และผู้ที่ไม่เห็นด้วยก็มี ดังนั้นจึงได้เกิดมีการกระทำการสังคายนาพระไตรปิฎกขึ้นอีกครั้ง นับเป็นครั้งที่สอง หลังจากพระพุทธเจ้า